ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ นุ๊กซี่ อัญพัชญ์เสียชีวิตแล้ว ปูโพสต์แจ้งข่าวเศร้า นุ๊กซี่ อัญพัชญ์เสียชีวิตแล้ว ปูแบล็กเฮดโพสต์แจ้ง สร้างความตกใจให้กับหลายๆ คนที่ได้ทราบข่าวเป็นอย่างมากสำหรับโพสต์ข้อความล่าสุดบนอินสตาแกรมแบล็กเฮดปูของปูอานนท์สายแสงจันทร์หรือปูแบล็กเฮดศิลปินร็อกสตาร์รุ่นใหญ่วัย 51 ปี ซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีเนื้อหาเกี่ยวกับแฟนสาวรุ่นน้องนุ๊กซี่ อัญพัชญ์วัฒนาตันติรัตน์หรือน้องนุ๊กซี่ สาวเซ็กซี่มากความสามารถที่ได้จากไปอย่างสงบ หลังจากที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวจากอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งมานานหลายปี หนูเป็นห่วงพี่ที่สุด ห่วงยิ่งกว่าตัวเองซะอีก หนูจะสู้กับมันจะอยู่ดูแลพี่อีกนานๆ หลับให้สบายนะคะสุดที่รักของพี่ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น รักหนูที่สุด นุ๊กซี่ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา นุ๊กซี่ อัญพัชญ์ยังได้โพสต์ภาพถ่ายร่วมเฟรมกับปูแบล็กเฮดซึ่งเป็นภาพสุดท้ายที่ถูกแชร์ลงบนอินสตาแกรม @นุกซี่ ของเจ้าตัว พร้อมกับแนบแคปชั่นข้อความว่ามีคนกลับบ้านไป1วันคิดถึงมากแต่งหน้ารอเลยวันนี้ วันนี้เข้าห้องน้ำเองแบบแทบวิ่ง 3-4 รอบเลยค่ะ หมอกายภาพตกใจ ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงที่ติดตามข่าวรวมถึงคอยให้กำลังใจนุ๊กซี่และปูแบล็กเฮดมาตลอด ต่างก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความเสียใจและไว้อาลัยกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของเซ็กซี่สตาร์คนดังอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก viralspeedpro.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ